สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456 Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าสล็อต98วาซานนะครับเอามาพี่น้องให้มาเล่นเกมอัน บึ้งกือนะครับเป็นเกมบึ้งกือมาทุน 7,500 นะครับขอจัด spin ที่ bet 100เลยละกันเนาะ 7,500 งัดเลยนะครับผมนะ เวียวเกียร์บ่นี่เวียวเกียร์บ่นี่ โอ้ยโอ้ได้อยู่พี่น้องได้อยู่นะครับ <laughs> อย่าฝ่าโวยวายแม่ เอาก็8 spin คูณทีละ3นะครับไป เกมบึ้งกือนะครับผมนะเอา ได้มี spin หนึ่งนะครับ ก็มันเป็นเกมมันไม่เหมือนเกมอันเทพเจ้าขี่ข้านนะครับพี่น้องเอ้ยถ้าเกมเทพเจ้าขี่ข้านเนี่ยเขาโบนัสได้กระเมียนอีหลีนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องไปสุ่มยิกนะครับผมนะอันนี้มันสุ่มมาให้เขาเลยนะครับ โอกาสแตกนี่มีน้อยครับผมแต่เขาต้องลุ้นว่าโบนัสที่แตกบ่แตกว้าซ่า <laughs> พูดรักกันเนี่ยเมียกิหลีเด้ <laughs> ก็ขออภัยนะครับที่หายก็เป็นหลายวันนะครับเนาะ ก็ผู้ใดยังไม่รู้นะครับผมนะเรื่องกิจกรรมนะครับก็ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ภายในเดือนนี้นะครับไม่รู้ว่าวันไหนแต่ผมมีคลิปกิจกรรมออกมาอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะ <coughs> บางนี่ครับผมบิ๊กวีนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมีคลิปกิจกรรมประกาศออกมานะครับผมจะไปประกาศช่อง V1 นะครับผมนะผู้ใดยังไม่รู้นะครับเนาะ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับก็456 Channel นะครับ Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ V1 นะครับเนาะผู้ใดที่ยังบ่ฮู้นะครับเนาะเอาแตกหมื่นวัดที่ <laughs> ก็ที่ไปประกาศนะครับภายในเดือนนี้นะครับผมนะงบประมาณ 20,000 นะครับเดี๋ยวไปหาสปอนเซอร์มาให้อีกนะครับผมนะ ยันพี่น้องบ่ได้นะครับ คันมันให้หน่อยคนมันก็ที่เสียใจกันเนาะพี่น้องเนาะ แจกทีละ500ทีละพันนี่สิโว้ยบอนะครับผมนะ ช่องเขามันมาไกลแล้วนะครับเนาะก็เป็นการขอบคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับผมนะ แจกอีหลีครับผมบ่มีล็อกครับผมพี่น้องเอ้ย บางแรกก็24,000วันเจี๊ยบเลยครับพี่น้อง <laughs> อ่ะงัดกันต่อเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวมันสิเคียนนะครับเนาะลุยครับผม นี่แหละครับถ้าเรากล้าวัดนะครับมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้ากล้าวัดมันก็แตกนะครับถ้าไม่แตกแล้วก็ใส่แผน2ไปนะครับผม แผน2ก็คือการ bet เอานะครับเนาะ bet ที่มันสูงขึ้นกว่าที่เราจัด free spin นะครับก็เท่านั้นแหละครับผม บัดนี้ก็แล้วแต่เว้นแล้วแต่กรรมแหละครับพี่น้อง <laughs> อีเด้มาแล้วแต่เว้นแต่กรรมนะครับเนาะ เดี๋ยวจังไหนนี่แหละครับผมนะบ่เกินนี่ละสิ้นเดือนนี่แหละบ่เกินสิ้นเดือนนี่แหละครับผมมื้อใดนี่แหละเดี๋ยวคอยประกาศบอกอีกหนึ่งเทื่อนะครับผมนะ จะเป็นแบบ stream live ในคลิปกิจกรรมนะครับก็สุ่มคอมเมนต์นะครับสุ่มได้ใครซ้ำ สุ่มได้ซ้ำก็เอาไปเลยนะครับบ่มีการสุ่มไม่ครับพี่น้องเพราะมันหลายรางวัลนะครับเนาะ <laughs> รางวัลละ200นะครับผมนะงบ 20,000 เอามันตั้งสั้นละครับพี่น้องเนอะโดนๆได้จัดเทื่อนึงนะครับผมเอาแบบจัดเต็มไปเลยนะครับ รอบหน้าก็ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับผม <laughs> ว้าวซะยิ่งใหญ่ <laughs> เอาก็บริวากันเด้อนะครับผมนะจาก 20,000 ที่เป็น 30,000 40,000 50,000 ไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็ เป็นการขอบคุณที่ท่านผู้ชมติดตามรับชมผมมานะครับเนาะถ้าไม่มีท่านผู้ชมก็คงจะไม่มี456ในทุกวันนี้นะครับผมนะ โอ้ยเจ๋งเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย มาขอขยับ bet เลยละกันนะครับขอใส่ที่ bet หนักๆเลยละกันเนาะ bet 200ครับผม จากสไปนี่ 15,000 วัดกันไปเลยครับผมลุย ก็เล่นแบบทบอะครับ <laughs> เจ๊งแล้วก็ทบอะ เอ้ยแววเกียร์ครับพี่น้องเอ้ยแววเกียร์ครับผมแนวนี่ spin หลายก็จริงนะครับแต่บวกคูณทีละ2นะครับ เนาะก็บริวาเด้อถ้า combo บ่อยๆก็บริวาเด้ออ้าว combo แรกมาเนาะครับเนาะ โอ้ขออภัย <laughs> ก็หลังๆไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยจริงๆนะครับก็เดือนหน้าก็น่าจะจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมนะท่านผู้ชมคงไม่เหงานะครับ ผมใช้เวลา relax ว่าซ่าน <laughs> ใช้เวลา relax นะครับผมนะ ก็เดือนหน้าก็น่าจะจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับจัดแบบ ถี่ยิบเหมือนเดิมนะครับ กระหน่ำแบบ summer sale นะครับเนาะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ เกมอันนี้ผมก็ชอบอย่างหนึ่งนะครับผมนะ ชอบในที่เราสุ่มนะครับได้ ตัวหมุนนะครับได้ spin เท่าไหร่อย่างเงี้ยได้ตัวคูณเท่าไหร่นะครับชอบตรงนี้นะครับเกมนี้ <laughs> สวย แต่เกมมันก็โอเคอะดูดิครับไปเอ็มเขียวครับผมสวยพี่สวย ต่อปะต่อครับไปเอ็มเขียวครับผม ต่อวันนี้ครับผม ก็จะมีบวก spin มาเพิ่มเรื่อยๆเนาะครับเนาะเอาได้อยู่นะครับ ตอนนี้เขาก็ลุ้นทุนเขาคืนนะครับผมนะทุน 15,000นะครับ <laughs> จาก spin ไม่ 15,000นะครับไม่รู้มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับเนาะ โอเคสวยงามเอ็มเขียงครับผมสวยพี่สวย มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับไปคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวคิวคิวหนึ่งคิวหนึ่งอุ้ยคิวหนึ่งบ่มาครับผม ถ้าคิวหนึ่งมาสวยงามนะ เอาเดี๋ยวสปินสุดท้ายครับแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเจ๊งอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เจ๊งครับผม เอามีตรวจเล็กตรวจน้อยเนาะครับเนาะเอาซ้ำกันไปเลยครับผม15,000นำไปโลดครับผมวัดใจนะครับ ปังก็ปังนะครับไม่ปังก็เหลืออยู่2,800เนาะก็เสาเหรียญซะนานแววเกียร์ครับพี่น้องเอ้ยแววเกียร์ครับผม7สปินคูณทีละ3 <laughs> โอ้ยตายแล้วจังสี่ครับผมพี่น้องเอ้ย เอา ได้มีหนึ่งสปินเนาะครับเนาะ ยูฟ่าสล็อต98วาซาน <laughs> เอาหยุดนี่ขอยไม่ได้เล่นโดนนี่เลียนะครับผมนะโดนกลับมาเล่น2 อาทิตย์1 อาทิตย์ค่อยกลับมาเล่นนะครับ มันหลายหยุดเนาะ อ้าวคือเปลี่ยนแนวนี้เนาะบาทที่นี้ อ้าวมาแล้วก็เอ็มเกียร์ครับผมสวยพี่สวย เดี๋ยวเรื่องกิจกรรมนะครับเดี๋ยวประกาศอีกทีนึงนะครับผม ไม่ได้ประกาศหรอกที่มีคลิปกิจกรรมออกมานะครับผมนะ มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยบางทีก็เอ็มเกียร์ครับผมสวยพี่สวย มาอีกแล้วมาอีกแล้วเรานี่ก็เอ็มเกียร์อีกครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาอีกครับผมพี่น้องก็เอ็มเกียร์อีกครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วบางทีพี่น้องเอ้ยเอ็มเกียร์ครับผมสวยพี่สวย มาอีกแล้วมาอีกแล้วน้องนี่พี่น้องก็เอ็มเกียร์ครับผม <laughs> อ้าวหวานเจี๊ยบครับพี่น้องเอ้ย เอ็มเกียร์ครับผม21,000เลยเนาะครับเนาะเดี๋ยวจื้อบวกอีกหนึ่งสปินนะครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยก็เอ็มเกียร์ครับผมสวยพี่สวย เอ้ยมันได้สี่ครับพี่น้องเอ้ย แตกมา23,000เนาะครับเนาะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบางทีก็ เอ็มเกียร์อีกครับผม สวยงามๆมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ็มเกียร์ครับผม เฮ้ย ตอนแรกก็นึกว่าแววเกลือนะครับมันโมเมนแววเกียร์ตัวนี่มันแววน้ำตาลตัวนี่มันหวานเจี๊ยบตัวแล้วครับผม ถ้าแววน้ำตาลก็หวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้แน่นอนดีครับผมอ้าวเรียบร้อยเนาะครับเนาะจบที่ 34,000เลยนะครับผมนะอ่ะเอาละนะครับผมนะทุน 7,500นะครับก็บวกมา 30,000นะครับก็จบที่ 37,500 ว้าซ่า <laughs> เอาโอเคครับผมก็บ่ไปต่อแล้วครับพี่น้องเอ้ยผมก็ขอตัวพักก่อนละกันนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยว ไม่งั้นตอนเช้าๆเดี๋ยวเขาก็เจอกันอีกเทื่อนึงเนาะไปพี่น้องเอ้ยแยกย้ายกันครับผม